ประมาณนี้เลยครับ ไม่ชัด นั่นก็เป็นปั๊มน้ำของผมครับ สามแผงอนุกรมกัน
สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว คลิปของพี่สุภกิจนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ รีวิวเกี่ยวกับตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับ ที่ พี่สุภกิจได้ เอาอุปกรณ์ของผมไปแล้วก็ไปออกแบบใช้งานเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า พี่เขาใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
วันนี้จะมารีวิวคอนเวอร์เตอร์ครับ ของช่องเด็กสองเด็กน้อยครับ ชาร์จแบต ไฟมา สิบเอ็ด โวลต์ครับ ใช้กับปั๊มน้ำ สามร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์ ปริมาณน้ำเท่านี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูแผงครับ นั่นก็เป็นปั๊มน้ำของผม ครับ เป็นแผงอะมอฟัสสามแผงขนานกัน ขนาด เก้าสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์ <coughs> สเปคก็ ประมาณนี้เลยครับ ไม่ชัด เก้าสิบ วัตต์ เก้าสิบ วัตต์ ประมาณนี้เลยครับ สามแผง สามแผงอนุกรมกัน นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ชาร์จด้วยใช้ปั๊มน้ำอย่างเดียวนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ชาร์จครับ ไฟอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ประมาณนี้ ความแรง นี่ครับ ความแรง แรงเลยครับ สบายสบาย ท่อหนึ่งนิ้วปั๊มน้ำสามร้อยวัตต์ แผงอะมอฟัสสามแผง อนุกรมเอยขนานกัน แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ